โอ้โห ตาถั่วครับเมื่อกี้มองไม่เห็นนะ แล้วก็ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ มาพบกับผม เคนบอยไหมครับ เช่นเคย ได้ไหมครับ เอาชีวิตรอด วันนี้ครับก็เป็นตอนที่ 31 กันแล้วนั่นเอง จากครั้งก่อนที่เราได้ทำการทำฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มสิ ทำโรงงานเก็บเหล็กไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมได้เคลียร์พื้นที่แถวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สังเกตว่ามีกล่องแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เคลียร์ตรงข้างหลังนี่ครับนะ ตรง beacon เดี๋ยว ผม ค่อยไป ตอนต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ถามว่าเราจะทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาทำฟาร์มไม้กันครับ จากที่ปัญหาที่ผมได้พบเจอมาตั้งแต่แบบเริ่มต้นเนาะ ก็คือเราค่อนข้างขาดแคลนไม้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องทำฟาร์มไม้ ที่ จริงจังกันแล้วนะครับนะ แบบเป็นฟาร์มไม้แบบมาเปิดปุ๊บเจอไม้เปิดปุ๊บเจอไม้อย่างเงี้ยตลอดนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ ตอนนี้ผมมีไม้แล้วนะ มีไม้ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือตรงที่จุดที่ผมทำนั่นแหละนะ ตรงนี้ แต่ผมจะย้ายครับ ไม่เอาตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะย้ายออกนะครับ ยังไม่ได้ตรงนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็เต็มกล่องเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยมันเต็มกล่องได้เกือบเต็มกล่องนี่ก็เกือบเต็มกล่อง ซึ่งเนี่ยผมจะทำการ เอาพวกเนี้ยไปเป็นแบบเป็นที่เป็นทางจริงนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไปวัด กันก่อนว่าเราจะเอาพื้นที่ตรงไหนนะครับ จากจุดศูนย์กลางครับ จากจุดศูนย์กลางของ เจ้าจุดเกิดของเรานะครับนะ ก็คือจุดเกิดเราอยู่นี้นะครับ ช้างเราจะเปิด F3G ที่1ชั้นที่1นะครับ ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่6ชั้นที่7ชั้นที่8ประมาณตรงนี้ ได้ครับ ได้ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ถึง แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะได้ นะ น่าจะได้ ผมจะทำยังไงดีกับตรงนี้ที่ผมจะทำการมาร์กเอาไว้ ขอโทษหน่อย เป็นสัญลักษณ์นิดนึงครับว่าตรงนี้ที่ช้างนี้เราจะทำกันนะครับ ก็คือตรงเนี้ยช้างสุดท้ายเลยครับนะตอนแรกผมก็เนี่ยเห็นไหมคือพื้นที่ค่อนข้างโล่งเลยนั่นนะครับผมจะมาทำฟาร์มไม้นั่นแหละก็คือห้ามเลยเขตตรงนี้นะ ห้ามเลยตรงนี้เลยถ้าเลยปุ๊บ มันจะไม่โหลดครับนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับหรือถ้าแบบอยากให้มันมั่นใจครับนะก็มาตรงข้างหลังนี้ก็ได้ครับ แต่มันก็จะต้องมาแบบ ถมพื้นที่ข้างหลังเพิ่มนะครับแล้วก็ออกทะเลแล้วด้วยอีกนิดนึงนะครับ คือตรงนี้เป็นเกาะไง เราก็เลยแบบไม่ค่อยได้สร้างอะไรเท่าไหร่นะครับเหมือนครั้งก่อนนะ สิ่งแรกที่เราต้องการก็คือไม้ครับ ไม้ อุ๊ย ทำไมแหลกอ่ะ ปิดนิดนึง ไม้ไว้ทำอะไร ไม้ไว้ครับ เชสนั่นเอง ตัวนี้ก็คือเป็นกล่องแร่ครับที่ผมยังไม่ได้ย้ายมา <laughs> ก็แบบเอามาเก็บจากกล่องมาเก็บของนิดหน่อยครับนะ เราจะต้องทำการเอาไม้นิดหนึ่งครับนะ ขอไม้เหล็ก ปึ๊บ แล้วก็เอาเชสครับ ทั้งหมดเป็นเชสให้หมดเลยนะครับ อุ้ย เราได้มาทั้งหมด 32 นะครับ ผมจะต้องการปลูกทั้งหมด 10 ชนิดนะครับ 10 ชนิด จริงๆก็แค่ 8 ชนิดก็พอนะ ไอ้ต้นนี้ไม่ต้องก็ได้นะ แต่ว่าผมเผื่อจะได้แบบได้ใบอะไรมาอย่างนี้ด้วยนะ ผมจะเก็บใบเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยไอ้ต้นโอ๊กไม่มีปัญหาครับที่ว่ามันจะเกิน มันไม่เกินแน่ๆครับ แต่ว่า ผมจะโยนทิ้ง ถ้ามันเกินผมจะโยนทิ้ง อาจจะไปทำเป็นเผาเป็นถ่าน อย่างนี้ก็ได้นะครับนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะกันนะครับ ว่ามันทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็โอเคนะครับ โอเค ส่วนต่อมาเราจะต้องการทั้งหมด เดี๋ยวผมไปวางของเอาเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมต้องลงรื้อทิ้งอีกทีหนึ่งครับ ตอนที่ผมทำวงจรในการคัดแยกไอเทมนะ อันนี้คือแบบชั่วคราวไปก่อนนะครับ เอาแน่ใจครับ เอาเป็นช้างนี้ดีกว่า เอาช้างนี้ดีกว่า แบบ นิดนึงจะออกเป็นช้างที่8 แต่ผมไม่ออกครับ เอาเป็นช้างนี้แล้วกัน นะครับ นี่คือต้นที่1 ก็คือต้นโอ๊กนั่นเอง แล้วก็มาเป็น dark oak birch jungle spruce acacia อันนี้คือ 6 ต้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็มาเป็น crimson แล้วก็มี วาร์ปใช่ไหม โอเค ไหนเกินไหมช้าง โอเค แล้วก็มาเป็น azalea ครับ azalea ปกติ แล้วก็มี azalea ดอกที่มีดอกไม้ด้วยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทั้งหมด 10 ถูกต้องครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ hopper ครับ ไม่ได้ drawer ผมพูดผิด ผมไม่ติด mod มานะ <laughs> drawer ผมอยากได้ drawer มากเลย ในการเก็บของไงใช่ไหมผมก็ได้ทำการ เอากล่องมาติด แล้วตรงนั้นก็เป็นหัว iron golem ครับ ก็ไม่รู้จะไว้ไหนก็ไว้ตรงนั้นแหละครับนะ ขอเหล็กหน่อยครับ แล้วข้างหน้านี้ไม่มีนี่ด้วยนะ ไม่มีตัว craft ด้วย สุดยอดไปเลยครับ ผมจะ craft hopper ไง เราต้องการ hopper ทั้งหมด 10 อันนะครับนะ hopper 10 อัน Hopper ทั้งหมด10อันมา 1 2 3 4 5 6 โอเคนะครับ จัดไป เราไปทำการวาง hopper กันก่อน ก็คือทำแบบ ในครั้งเนี้ยใน part นี้นะครับในตอนเนี้ยผมทำแบบชั่วคราว แต่มันไม่ชั่วคราวครับเพราะว่า เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำวงจรคัด item ครับตอนนี้คือแบบทำให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวผมขอเอาเหล็กลงไปแล้วกันเพราะว่าได้ใช้เปล่าวะ ไม่น่าได้ใช้นะไม่น่าได้ใช้แล้วโอเค เดี๋ยวผมขอโยนเหล็กลงไปเลยแล้วกันฝากเหล็กด้วยครับนะ งั้นกลับไปอัดบล็อกเหมือนเดิมนะครับนะ โอเคสิ่งต่อไปที่เราจะต้องการนั่นก็คือ ดินครับนะดินที่ค่อนข้างเยอะ นะ ใช่ครับชั้น2เราก็มีเป็นหมวดหมู่ครับว่ามีอะไรบ้างนะ ใช่ผมได้ทำการ ทำมานะ เบื้องหลังนะครับของที่นี่เยอะมากนะ ต่อมาครับเราจะต้องทำการทำ เรียกว่า item frame ครับ item frame แล้วก็ขวานที่เป็นขวาน diamond นะครับทั้งหมด หรือไม่ก็เป็นขวาน netherite ก็ได้ครับนะแต่ว่าโอ้โห netherite ยากเกินครับ เอาแค่ขวาน diamond ก็พอนะ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องทำการขอทดลองนิดนึงครับ เราต้องใช้ clay ที่เยอะมากๆครับใช้ clay อันนี้เป็น Data Pack นะครับที่ผมสามารถทำ clay ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอทดลองนิดนึงว่ามันได้หรือเปล่านะ1 2 3 4 5ได้ไหม ได้5มาโอเคได้เป็นเทอราคอตตานะครับ เทอราคอตตาผมไม่แน่ใจว่าผมลง Data Pack มาไหม ไม่ลงเหรออ๋อ จริงปะเนี่ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไม่ได้ลงจริงครับนะผมว่าไม่ได้ลงจริง โอเค ถึงลงหรือว่าลงแต่ผมไม่ได้ ไอ้นี่ไว้ก็ไม่รู้เลย ไม่รู้เหมือนกันครับดังนั้นผมจะต้องทำการ ขุดครับนะ ผมจะทำให้มันเป็น bonsai pot อย่างเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ได้อะ ก็ต้องแบบใช้แบบปกติไปนะครับ flower pot ไปนะครับ ไม่รู้ใช้ขนาดไหนนะแต่ผมขอทำอย่างนี้แหละนะ ผมกำลังทำเนี้ยผมรู้สึกทำแบบนี้เยอะมากนะครับในซีรีส์เนี่ยเหมือนแบบทำมอสเลย หาแร่อะไรไม่ใช่นะครับก็คือทำไปตรงนี้แหละนะกว่าจะทำเสร็จได้คือแบบ ทรมานนะครับ โอเค แล้วผมก็จะทำการ ให้มันเผาเป็น brick ให้หมดเลยนะครับ นี่จัดไปเลย ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปทำการหา item frame ครับแล้วก็ ขวานเพชรครับ item frame และขวานเพชร สาหร่ายผมยังไม่ได้ทำฟาร์มเลยเดี๋ยว ไว้หลังจากนี้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยทำฟาร์มนะครับ นี่5 อัน โอเคมีไหม6 อัน <laughs> มีไหม นี่ไงอีก ขอเพิ่มหนึ่งโอเค stick ไม่มีเนาะ มาอยู่นี่ โอเค stick มา ชึบครับเป็น item frame ครับ มับ ยังไม่ครบขออีก ชึบ เรียบร้อยนะครับ โอเค ส่วน stick ผมว่าโยนทิ้งไปเลยครับมันแบบเป็นอะไรที่เกินแล้วนะ โอเคตอนนี้เรา item frame มาแล้วต่อไปครับ ว่ะผมต้องใช้ขวานด้วยนี่เนาะ ไปไหนแล้ว stick โอเค เดี๋ยวเรามา craft ขวานทั้งหมด10 อันครับเป็นอะไรที่เปลืองมากแต่เดี๋ยวผมจะมีทำการปั๊มเพชรได้ครับนะในอนาคต ตอนนี้ก็ใช้ไปเถอะนะ โพซิชันเหรอผมว่า เอามาใช้ดีไหมเนี่ย นี่การเพชรยังไงใช่ไหมครับนี่ไง อุปกรณ์ที่เป็น diamond ครับสามารถ craft มาเป็น diamond กลับมาคืนได้ครับแต่ว่า ไม่เอาดีกว่า ใช้เพชรดีกว่าครับ เรามีอยู่56นะครับ ขอครับเป็นแอค ให้มา4 อัน โอเค เรามีขวานไหมเมื่อกี้ ไม่น่ามีขวานเพชรนะ ผมว่ามีถ้ามีผมจะได้ทำการแบบ ไม่ต้องไอ้นี่ไง ไม่ต้องมานั่งคราฟเองอะไรอย่างนี้ ไม่มีอ่ะ ได้4แล้วเนาะเมื่อกี้4ไปแล้ว อันนี้ 4 5 6 7 8 9ถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายนั่นแหละ แต่ก็เอาเถอะครับนะ ฟาร์ม ไม้อัตโนมัติของเรา นะครับอัตโนมัติจริงๆนะ ก็คือตรงที่ผมทำนั่นแหละ แต่เดี๋ยวผมจะทำคัดแยกให้มันเป็นกล่องๆไปนะครับ item frame จัดการเลยครับ แปะไปเลย โอเค ต่อมาเราก็จะทำการเอาขวานมาครับ จัดการเลย โอ้ย มันต้องแบบนี้เหรอ ได้ โอเค สักครู่นะครับ ตรงนี้ก่อน มา โอเค มันช้า มันไม่ยอมเติมของให้อ่ะ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มีขวานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็เหลือแค่ sapling แล้วก็ flower pot นะครับ flower pot ผมคิดว่าน่าจะ เหลือนะ เนี่ย เหลือแน่ๆครับ ผมใช้แค่10อันเอง ผมเผาได้เยอะก็ไม่รู้นะ 10 อันครับ จัดการไปเลย โอเคนะครับ ได้แล้ว ได้ flower pot มานะครับ สิ่งต่อไปสิ่งสุดท้ายครับที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือ sapling ทั้งหมดนะครับนะ เราต้องไปตามหา sapling ทั้งหมดมาเลย โอเค เรียบร้อยครับ ไปตามล่าหา sapling กันครับ อุ๊ อุ้ย เกือบตกลงนั่นนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว sapling โอ้โอ โอเค spruce นะครับ แล้วก็ โอ๊ก อันนี้ก็จะเป็น azalea โอเค มันอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจ แต่มันเรียกว่า azalea ที่เป็นมีดอกไม้นั่นแหละ ส่วนไม่มีดอกไม้ผมไม่ได้ปลูกเนาะ ก็มีแค่ใบ ดังนั้นเดี๋ยวผมไปหาตรงที่กองขยะของผมนั่นแหละ กองขยะ โอ้ มันไม่ใช่กองขยะนะครับ มันเป็นที่เก็บของ ชั่วคราว ที่มันไม่มีบ้านนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมี นี่ครับ ดาวโอ๊กอยู่นะ มี birch นะครับ นี่ แล้วก็ ตอนนี้ขาด azalea ไม่ใช่ azalea azalea ธรรมดาครับ แล้วก็ acacia โอเค แล้วต้นสุดท้ายก็คือ jungle ครับ jungle อยู่ไหน เอ๊ะ โอ้โห ตาถั่วครับ เมื่อกี้มองไม่เห็นนะ แล้วก็อีก2ต้นเนาะต้องเป็น Warp Fungus กับ Crimson Fungus ซึ่งอยู่ไหนเอ่ย ถ้าของนั้นพวก Nether น่าอยู่แถวนี้ครับ ไม่มี ไหนเนาะ อ๋อเจอแล้ว Warp Fungus Crimson ล่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ผมทำการตามหาเจอเรียบร้อยแล้ว น่าจะครบ8ต้นเนาะ ครบ8 10ชนิดสิ ไม่ได้8ครบ10อันนี้ทอดไม่ใช่ โอเคนะครับ คิดว่าน่าจะครบนะ เดี๋ยวเราไปทำการเรียงกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะได้ทำการเปิดใช้งานฟาร์มนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยว hopper ชี้ตรงมาตรงนี้ก่อนนะครับ หน้าที่กล่อง เดี๋ยวผมจะทำการให้มันสูบขึ้นไป แล้วก็ไปขยายเทม แล้วก็ ให้มัน เรียงให้เรียบร้อยนะครับ เป็นระเบียบ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวทำเหมือนครั้งก่อนนะครับ นั่นก็คือสูบขึ้นไป แล้วก็ แยกไอเทม จัดเรียงเรียบร้อยนะ ต้นแรกครับ ต้นแรกเลย ก็เป็นต้นธรรมดาแล้วนะ ต้น โอ้ ไม่ใช่ละ ขอออกก่อน ต้นแรกก็คือโอ๊คครับ เบิร์ด แล้วก็เป็นอะไรดี spruce แล้วกันครับ แล้วก็เป็น เดี๋ยวนะ นี่มัน โอ้ นี่มัน dark oak นี่หว่า dark oak นี่ยังไม่มาเนาะ <laughs> ตกใจด้วยว่ามาแล้วอะไรเงี้ย ไม่ได้ jungle ครับ แล้วก็ acacia แล้วก็ azalea นะครับ แล้วก็เป็น azalea ที่มีดอกนะครับ ผมกลัวอ่านผิดผมเลยแบบไม่กล้าพูดนะ แล้วก็เป็น warp fungus ครับ แล้วก็เป็น crimson fungus เราจะได้แบบมีมันใน Nether ที่แบบใช้ได้แบบไม่จำกัดแล้วตอนนี้นะครับ คือผมค่อนข้างขาด อุ้ย ไม้นี้นะครับ ค่อนข้างขาดไม้นี้เลยนะ ตอนนี้ผมทำไอ้ฟาร์มนี่แหละ ฟาร์มเล็กนะครับ ค่อนข้างขาดเลย ซึ่งเราก็กำลังมาเลยเมื่อกี้ โอเค ก็น่าจะใช้งานได้แล้วแหละนะ มาอย่างมันต้องรอสักพักนะครับ นี่ได้แล้วนะ ต้น spruce ได้แล้วครับ ต้น spruce ได้ไว dark oak ได้ sapling เพิ่มนะครับ ก็โอเค azalea ก็ได้เพิ่ม โอ้ อันนี้มาแล้ว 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 โอ้โห อันนี้ไม่มาครับ ต้นโอ๊กค่อนข้างช้าเลยนะ ถึงผมค่อนข้างขาดเนี่ย ไอ้พวกต้นโอ๊กเนี่ยช้านะ อันนี้ได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว jungle ก็ยังไม่ได้ อันนี้ได้2แล้ว อันนี้ได้2นะ โอเค ชุดแล้วก็จะได้แบบชุดไรมีไม่ได้ ไม่จำกัดแล้วนะครับ เนี่ยไม่มาใน2นี่เป็นไรเนี่ย มีปัญหาปะเนี่ย <laughs> งง โอเค ช่างมันแล้วกันครับ เดี๋ยวผมค่อยไปทำการทำวงจรเพิ่มเติม แล้วเราจะมาทำการก่อสร้างที่นี่ ครอบที่นี่ให้มันแบบมีอาณาเขตนิดหนึ่งนะครับ มายัง ผมก็สายพูดขนาดนี้ไม่ใหม่หรอ What the <laughs> โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ สำหรับฟาร์มไม้วันนี้ครับ ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็น Data Pack นะครับ ที่แบบ เหมือนคล้ายๆเหมือนมอสนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะทำตามทำไม่ได้นะครับ อันนี้ให้ดูให้แบบเป็นความบันเทิงนะครับ ผมจะลืมบอกไปว่าตรงนี้มันคือ Data Pack นะครับ ซึ่งจริงแล้ว Data Pack เนี่ยมันสามารถทำได้หลากหลายกว่านี้นะ แต่ผมไม่ได้เอามา ผมเอาแค่ไม้มานะครับ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะพบกันใหม่ครับในคลิปหน้า ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ลืมกดแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ ไม่รู้ผมจะรีบพูดไปไหนนะเมื่อกี้ <laughs>